เจ็ดสองอะไรทุกคนเจ็ดสองยังพี่น้องนะครับรุ่นซอยกันเด้อนะครับ <coughs> เสียงคือเป็นตะร้อนมือแท้โอ้สุดยอดครับ ฮ้อนฮ้อนพี่น้องฮ้อนอีหลี ร้อนร้อนนะครับ <coughs> ไม่รู้เหมือนกันครับไม่รู้ว่าจะไปตรงกับเลขอะไร ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะ เออก็ขอให้ไอ้ไข่แก บอกมาเลยแล้วกันนะครับว่าจะ ว่าจะออกมาเลขไหนนะครับจะออกมาในทิศทางไหนเนาะ ทุกคนเห็นเป็นเลขอะไรก็พิมพ์มาได้นะครับ อืมเลขอะไรเนาะ เจ็ดยังพี่น้องจ๋าเจ็ดยังครับผม <laughs> เอาพัดลมเป่านี้จะได้ไวๆ <laughs> ไม่มีไม่มีครับไม่มี ปากเป่ากับบ่ได้พี่น้องธูปเขาเจ้าบ่ให้ใช้ปากเป่านะครับปากเป่าเป่าเทียนเป่าธูปเขาเจ้าบ่ให้ใช้นะครับมันไม่ดีเนาะ เห็นเป็นเลขอะไรครับ เจ็ดสองศูนย์งานเข้าแล้วค่ะ <laughs> ใช่ไหมเจ็ดสองศูนย์ไหมทุกคนแม่นบอพี่น้องยืนยันให้ผมแน่นะครับ อ่าสองพันนะครับสองพันสองร้อยคนตรงนี้นะครับ อ่า ใครจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วนะครับให้พิมพ์คำว่า เจ็ดสองศูนย์มานะครับ อ่าทุกคนจ๋านะครับ อ่าทุกคนนะครับ ที่ดูไลฟ์สดนะตอนนี้นะครับ สองพันสองร้อย คนนะครับ จิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วพิมพ์คำว่าเจ็ดสองศูนย์มาพร้อมกันจ้า พิมพ์คำว่าเจ็ดสองศูนย์มาพร้อมกันครับผม นะ <coughs> พิมพ์เจ็ดสองศูนย์มาเลยครับผมใครจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วนะครับขอให้ปังขอให้ปังนะครับ ขอให้ปังทุกคนนะ ขอให้ได้สามตัวตรงนะครับสามตัวตรง นะครับเห็นลอตเตอรี่อยู่ไหนนะครับเป็นเลขเจ็ดสองศูนย์ก็ลองหาไว้นะ <coughs> โอเคไหมจ๊ะ แม่นๆนะครับเจ็ดสองศูนย์ นะขอให้ปังนะทุกคนใครจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วขอให้ปังขอให้ปังเด้อพี่น้อง ขอให้ปังนะครับ